เกมในวันนี้ชนะจีนอาจารย์มองไงคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักกีฬานะครับที่ทุ่มเทในเรื่องของการเล่น แล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชที่ช่วยกันทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะในวันนี้นะครับ ในวันนี้เองเด็กๆของเราทำได้ดีนะครับเราต้องชื่นชมจริงๆว่าเขาเล่นได้ดีและก็ฟรีในเรื่องของการเล่นทำให้รูปแบบของเกมที่เราวางไว้เนี่ยเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นแมตช์สุดท้ายของสัปดาห์นี้ด้วย แล้วก็ที่สนามนี้ด้วยนะคะ เราก็ทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งมันเกินคาดจริงๆ เพราะเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะชนะเขาตอนแรก ค่ะ
ค่ะพอใจกับฟอร์มการเล่นของทัวร์นาเมนต์นี้ไหม
พอใจมากๆเลยค่ะ
สนามนี้
คือ ระยะเวลาที่รอคอยสองปีเนี่ย เราไม่คิดว่าเราจะมาสนามแรกแล้วเราจะแบบได้อะไรกันขนาดนี้ คือได้ทั้งประสบการณ์ คือเราได้กำไรมากๆค่ะ แล้ว performance ของแต่ละคนน่ะคือดีมากๆ น้องโชว์ศักยภาพออกมาได้เต็มที่ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆค่ะ ต้องเพื่อทัดดาวเลยนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะไม่มีโอกาสได้ลงสนามกับพวกเรานะวันนี้นะคะ แล้วก็ของพี่เอศิริมาด้วยค่ะ ที่ต้องคอยดูแลน้องทัดดาวที่ที่โรงแรมนะคะ ก็เราเล่นเพื่อทัดดาวแล้วก็พี่เอเลยค่ะ คือเรามอบแมตช์เนี้ยชัยชนะเนี้ยให้ทัดดาวกับพี่เอเลยค่ะ
เป็นไงคะกับเกมที่ผ่านมา
เกมที่ผ่านมาคือตื่นเต้นมากที่เราสามารถเอาชนะจีนได้คือเราไม่ได้ไม่ได้เตรียมใจมาเลยว่าเราจะชนะวันนี้เราเตรียมใจมาว่าเล่นยังไงก็ได้ให้เล่นกับเขาแบบสูสีแล้วก็ ให้สู้เขาให้ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้พวกเราก็สู้เต็มที่สามารถเอาชนะจีนได้ค่ะ
ผ่านมาสี่นัดหนูพอใจกับ